กลับมาติดตามรับชมรับฟังร้อยเรื่องราวครับ ในคลิปนี้นำเสนอ Ferrari สร้างตำนานบนสนามแข่ง จุดเริ่มต้นของ Ferrari ไม่ได้มาจากความต้องการที่จะขายรถ แต่มาจากความหลงใหลการแข่งรถของผู้ก่อตั้ง Enzo Ferrari ที่ถูกนำมาสานต่อเป็นรถสปอร์ตและซุปเปอร์คาร์ที่ครองใจคนทั่วโลก ปัจจุบัน Ferrari มีอายุครบ 78 ปี นับจากวันที่เปิดตัวรถยนต์รุ่นแรกอย่างเป็นทางการ 125S ออกมาโชว์ตัว หน้าโรงงาน Via Abetone Inferiore เมืองมาราเนโล ประเทศอิตาลี จนทำให้เมืองนี้ได้สมัยยาเป็นว่าเป็นเมืองแห่ง Ferrari และนับเป็นการเปิดตัวรถสปอร์ตสมรรถนะสูงครั้งแรกของแบรนด์ แต่ story ของ Ferrari นั้นหากนับจริง ๆ มีจุดเริ่มต้นมาตั้งแต่ที่ Enzo Ferrari เข้าร่วมพัฒนาและเป็นนักแข่งให้กับ Alfa Romeo โดยมี Scuderia Ferrari ที่ก่อตั้งขึ้นในวันที่ 16 พฤศจิกายน ปี 1929 เป็นหนึ่งขาธุรกิจที่พัฒนารถแข่งโดยเฉพาะ ซึ่งรวมไปถึงฟอร์มูล่าวัน นั่นก็เท่ากับว่า ณ วันนี้ Scuderia Ferrari ที่กำเนิดขึ้นมาก่อน มีอายุ 96 ปี Enzo Ferrari ตำนานผู้สร้างตำนาน จุดเริ่มต้นของ Ferrari ไม่ใช่ที่รถ แต่เป็นชายที่ชื่อว่า Enzo Anselmo Giuseppe Maria Ferrari เขาเกิดในเมืองโมเดนา อิตาลี เมื่อวันที่ 18 กุมภาพันธ์ ปี 1898 ในครอบครัวที่คุณพ่อเป็นช่างหล่อโลหะ ที่ผลิตอุปกรณ์ให้รถไฟอิตาลี จุดที่ทำให้เขาหลงใหลในรถแข่ง เริ่มต้นขึ้นในปี 1908 ตอนที่คุณพ่อพา Enzo Ferrari ในวัย 10 ขวบ ไปดูการแข่งขันรถที่โบโลญญา จนได้เห็นเฟลิเช่ นัสซาโร นักแข่งระดับตำนานรับชัยชนะในครั้งนั้น ตรงนี้ได้จุดประกายให้เขาอยากจะเป็นนักแข่งขึ้นมาทันที ก้าวแรกในเส้นทางนักขับของเอนโซเริ่มต้นในปี 1920 ช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 เขาได้เข้าร่วมงานกับอัลฟาโรเมโอผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ในอิตาลี แต่กลับถูกตั้งคำถามในเรื่องฝีมือการแข่งว่าอยู่ในระดับไหนกันแน่ เพราะผลงานที่ดีที่สุดของเขาคือการคว้าชัยในรายการกอปปาอาเซโอปี 1924 ที่เมืองเปสการา และด้วยความโดดเด่นและความสามารถเหลือล้นในการพัฒนารถแข่ง ในปี 1929 เขาได้ก่อตั้ง Scuderia Ferrari มาเป็นม้าศึกภายใต้อัลฟาโรเมโอโดยมีโมเดลที่น่าสนใจคือ ใช้เงินลงทุนน้อย แต่สร้างอิทธิพลสูง ด้วยการซื้อรถแข่งแบรนด์อัลฟาโรเมโอมาดัดแปลง และเข้าร่วมการแข่งขัน ในปี 1933 ขณะที่อัลฟาโรเมโอกำลังประสบวิกฤตการเงินอย่างหนัก มีเพียงแค่สกูเดเรีย Ferrari ที่ยังคงอยู่รอด จนทำให้บริษัทต้องพึ่งพาขาธุรกิจนี้อย่างหนัก และ Enzo Ferrari ก็กลายเป็นคนที่ขาดไม่ได้ในระบบ สามารถสร้างเงินและพาทีมไปคว้าชัยชนะมาได้ต่อเนื่อง กระทั่งปี 1939 ความสัมพันธ์ยาวนานของอัลฟาโรเมโอและ Enzo Ferrari ก็ต้องยุติลง เมื่อวิสัยทัศน์สุดทะเยอทะยานของเขาไม่ตรงกับความอุ้ยอ้ายของบริษัท ส่งผลให้เขาถูกบีบให้ออก บางแหล่งระบุว่าเขาถูกไล่ออก แถมยังมีข้อตกลงที่ต้องปฏิบัติติดตัวมานั่นคือ ห้ามกลับมาเปิดสกูเดเรีย Ferrari หรือใช้ชื่อ Ferrari บนรถใดเป็นอย่างน้อย 4 ปี ในระหว่างนั้นตรงกับช่วงก่อนเกิดสงครามโลกครั้งที่ 2 ทางเอนโซได้เดินออกมาก่อตั้งบริษัทของตัวเอง ที่ชื่อว่า Auto Avio Costruzione หรือ ACC ที่บ้านเกิดโมเดนา ผลิตชิ้นส่วนเครื่องจักรและชิ้นส่วนอากาศยานให้รัฐบาลอิตาลี จนสร้างรายได้มหาศาลจากกิจการนี้ในระหว่างสงคราม และถูกนำมาใช้เป็นทุนสร้างแบรนด์ Ferrari ในช่วงหลังสงคราม ACC ต้องย้ายโรงงานจากโมเดนาไปตั้งที่มาราเนลโลแทน เนื่องจากผลกระทบช่วงสงคราม จนกลายเป็นอีกอาณาจักรยานยนต์เทียบเคียงกับตูริน ที่เป็นที่ตั้งของเฟียตและมิลาน ที่เป็นฐานของอัลฟาโรเมโอ กระทั่งสงครามสิ้นสุดทุกอย่างก็เข้าที่เข้าทางอย่างสมบูรณ์แบบ เงินทุนมหาศาลจากกิจการ ACC ทำเลโรงงานที่พร้อมดำเนินงานต่อ และข้อตกลงห้ามใช้ชื่อ Ferrari สิ้นสุดลง Enzo Ferrari รีบรวมทีมวิศวกรเก่ากลับมาทันที และในปี 1945 เขาประกาศใช้บริษัทของตัวเอง ชื่อ Ferrari และเปิดตัวรถสปอร์ตรุ่นแรกในปี 1947 ออกมาอย่างเป็นทางการ จากจุดเริ่มต้นของการเป็นนักแข่งมาสู่ผู้พัฒนารถแข่ง ในปี 1947 ที่ Ferrari ได้เข้าสู่ยุคสปอร์ตคาร์อย่างเต็มตัว โดยการเปิดตัวโมเดล iconic 125S สำหรับใช้งานวิ่งบนท้องถนน 125S เปิดตัวครั้งแรกที่สนามเพียเชนซาวันที่ 11 พฤษภาคม 1947 โดยโมเดลนี้ใช้เครื่องยนต์ V12 เอกลักษณ์หลักของ Ferrari ที่ต่อมาจะใช้มายาวนานถึง 40 ปี ซึ่งเครื่องยนต์ V12 นี้ให้การตอบสนองที่รวดเร็วและเร้าใจ อีกทั้งยังสร้างเสียงคำรามของเครื่องที่ทรงพลัง และเป็นที่จดจำ และเครื่องยนต์นี้ก็ให้ผลลัพธ์ตามที่เอนโซวางไว้ 125S กลายเป็นรถที่เร็วที่สุดในสนาม และสามารถคว้าชัยในการแข่งกรองปรีออฟโรม เป็นชัยชนะครั้งแรกในประวัติศาสตร์ Ferrari และในทีเดียวกันนั้นยังชนะได้ 6 จาก 14 รายการที่ลงแข่ง จนทำให้ตำนานม้าลำพองเริ่มต้นอย่างสมบูรณ์แบบ หลังจากเปิดตัวรถรุ่นแรกแล้ว Ferrari ได้เข้ามามีบทบาทสำคัญมากขึ้นในสนามแข่ง โดยการพัฒนาต่อยอดจากรถ V12 รุ่นแรก ไปเป็นรถรุ่นอื่น ๆ อย่างเช่น 166S และ 166MM จนทำให้ทีมสามารถยึดบัลลังก์รถแข่งได้ทันที Ferrari สามารถคว้าชัยในสนามทั้งตาก้าฟลอริโอและมิลเลมิเลียได้สำเร็จ และยังสามารถคว้าแชมป์ฟอร์มูล่าวันได้สำเร็จในปี 1951 อีกด้วย แต่ชัยชนะเหล่านี้ไม่ได้หยุดลงแค่นี้ Enzo Ferrari มองว่านี่คืออาวุธทางการตลาดที่แข็งแกร่ง จึงวางฐานต่อยอดไปสู่ธุรกิจรถที่วิ่งได้บนท้องถนน อาณาจักร Ferrari ตั้งขึ้นบนปรัชญาของ Enzo Ferrari ว่า ขายรถที่วิ่งถนนเพื่อเอาเงินไปทำรถแข่ง โมเดลธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่ตรงกันข้ามโดยสิ้นเชิง กับผู้ผลิตรถรายใหญ่รายอื่นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็น Ford หรือ General Motors ที่ต่างใช้การแข่งรถเป็นตัวช่วยด้านการตลาด สำหรับ Enzo Ferrari สินค้าตัวจริงของเขาคือสกูดเรีย ส่วนรถถนนที่สวยงามและราคาแพงที่ขายให้บุคคลทั่วไปนั้น เป็นเพียงกลไกระดมทุน เพื่อให้เขาได้ทำในสิ่งที่หลงใหลอย่างแท้จริง นั่นคือการแข่งรถ ซึ่งเขาไม่ได้มองว่าลูกค้าที่มาซื้อรถนั้นเป็นพันธมิตร แต่เป็นผู้มีอุปการะ เป็นคนมีฐานะที่เงินของพวกเขาจำเป็นต่อการสร้างผลงานจริงในสนาม ด้วยโมเดลธุรกิจที่ออกแบบมาเพื่อทุ่มทรัพยากรทั้งหมดสู่การแข่งรถ สกูเดเรีย Ferrari จึงกลายเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่และแข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์มอเตอร์สปอร์ต Ferrari มีสถานะในฟอร์มูล่าวันที่ไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร คือเป็นทีมที่เก่าแก่ที่สุด และเป็นทีมเดียวที่ลงแข่งทุกฤดูกาล นับตั้งแต่การแข่งขันชิงแชมป์โลกเริ่มต้นในปี 1950 หลังจาก Ferrari ประสบความสำเร็จทั้งในสนามแข่งมานักต่อนัก มีโมเดลขายรถให้ลูกค้าที่เขาเรียกว่าผู้อุปถัมภ์ สิ่งนี้นำไปสู่ศึกที่หนึ่งที่เป็นเรื่องเล่าสุดสนุกของตำนานผู้ผลิตรถ นั่นคือ Ferrari vs Lamborghini เมื่อเฟรูชิโอ Lamborghini ผู้ผลิตรถแทรกเตอร์ที่ประสบความสำเร็จและเป็นเจ้าใหญ่ในอิตาลี ที่เป็นลูกค้าของ Ferrari ด้วยเช่นกัน เขาพบว่าคลัตช์ของ Ferrari ที่เขาใช้มักจะมีปัญหา เขาจึงเดินทางไปหา Enzo Ferrari ด้วยตัวเอง เพื่อที่จะไปพูดคุยและให้คำแนะนำในฐานะวิศวกร แต่แล้วฝั่งของเอนโซกลับรู้สึกเหมือนตัวเองโดนดูถูก รับไม่ได้กับคำวิจารณ์ จึงโต้ตอบไปว่า ให้ฉันทำรถเถอะ นายกลับไปทำแทรกเตอร์ของนายเถอะ ด้านเฟรูชิโอที่ได้รับคำตอบแบบนั้นก็โกรธจัด คืนนั้นเองเขาได้ตั้งปณิธานกับตัวเองเลยว่า จะสร้างรถสปอร์ตของตัวเองที่เร็วกว่า ทนกว่า และซับซ้อนกว่ารถของเอนโซ ต่อมาเฟรูชิโอ แลมโบกินีก็ได้เดินหน้าสร้างโรงงาน เริ่มผลิตรถ และในระยะเวลาเพียง 4 เดือน เขาก็ได้เปิดตัว Lamborghini 350 GT จนกลายเป็นศึกคู่แค้นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกซุปเปอร์คาร์ ศึกที่ 2 ของ Ferrari เกิดขึ้นในสนามแข่ง นั่นคือ Ford vs Ferrari ที่หลายคนอาจเคยดูมาแล้วจากภาพยนตร์ นี่คือศึกที่ทำให้ม้าลำพองไม่ลำพองอีกต่อไป เพราะ Ford ที่เล็งเห็นว่า Ferrari มีศักยภาพอย่างมากในสนามแข่ง และต้องการจะเป็นเจ้าของทีมแข่งระดับโลก Ford ที่เข้ามาเจรจากับ Ferrari นานถึง 22 วัน จนถึงวันที่จะตกลงเซ็นสัญญา ทางเอนโซเกิดเปลี่ยนใจกระทันหัน ไล่ทีม Ford ออกจากออฟฟิศ เนื่องจากไม่พอใจในข้อตกลงที่จะให้ Ford เป็นผู้อนุมัติงบทีมแข่งก่อน ศึกครั้งนี้นำมาสู่การให้กำเนิด Ford GT40 ซึ่งต่อมาสามารถเอาชนะ Ferrari ได้อย่างขาดลอย และชนะอีกต่อเนื่องหลายปีติดต่อกัน จนปิดฉากยุคทองของ Ferrari ในสนามเลอมังที่ครองมายาวนานลงอย่างสิ้นเชิง สงครามกับฟอร์ดไม่ใช่แค่บาดแผลทางใจ แต่มันคือหายนะทางการเงิน เพราะ Ferrari ต้องพึ่งเงินจากการขายรถเพื่อมาใช้ในสนาม แต่เพราะความพ่ายแพ้ ภาพลักษณ์จึงมองเปลี่ยนไป จึงเป็นที่มาให้เอนโซต้องมองหาพันธมิตรทางการธุรกิจ ที่จะมาช่วยฟื้นชีวิตให้แบรนด์อีกครั้ง ในปี 1969 ทาง Ferrari ได้ตกลงลงนามร่วมกัน ให้เฟียตเข้ามาถือหุ้น 50%ใน Ferrari โดยดีลนี้เฟียตจะอัดเงินก้อนโตเข้าบริษัท และเข้ามาช่วยผลิตรถถนนเพื่อขยายการเติบโต ในขณะเดียวกันจะให้เอนโซมีอิสระเต็มที่ในการบริหารทีมแข่ง ซึ่งตอบโจทย์เป๊ะกับความต้องการของเขาที่จะยังคงครอบครองทั้งหมดของงานแข่ง
The Art of Ferrari ศิลปะของม้าลำพอง เอกลักษณ์สำคัญของ Ferrari ไม่ได้มีแค่เรื่องความเร็วที่เปรียบดังรถที่สั่งตรงมาจากสนามแข่ง แต่ยังเป็นศิลปะรอบๆแบรนด์ที่สร้างภาพจำให้กับทุกคนว่า นี่คือม้าลำพอง นี่คือ iconic แห่งวงการยานยนต์ของโลก หนึ่งในนั้นคือคาวาลิโนรัมปันเต้หรือสัญลักษณ์ม้าลำพอง โลโก้ม้าตัวสีดำที่ดูน่าเกรงขามที่ถูกจดจำมากที่สุดในโลกนี้ แต่สัญลักษณ์ไม่ได้ออกแบบโดย Ferrari เอง แต่มีที่มาจากสัญลักษณ์ของนักบินรบอันดับหนึ่งของอิตาลีในสงครามโลกครั้งที่หนึ่งที่เสียชีวิตกลางสนามรบ และกลายเป็นฮีโร่ของชาติ เอนโซได้รับอนุญาตจากทางครอบครัวของนักบินและนำมาใช้ โดยมองว่าเป็นมรดกทางศักดิ์ศรี พร้อมกับเติมสีเหลืองนกคีรีบูนซึ่งเป็นสีประจำเมืองโมเดนาบ้านเกิดของเขาลงไปด้วย และมีอักษร SF แปะลงไปด้วย โลโก้นี้จึงกลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ที่มีอิทธิพลของโลก ศิลปะที่ถูกเพิ่มลงไปในแบรนด์ Ferrari อย่างแนบเนียนอีกอย่างคือ Rosso Corsa หรือสีแดงประจำชาติอิตาลี ที่ Ferrari ไม่ได้ตั้งใจเลือกขึ้นมาเอง แต่ถูกองค์กรแข่งรถสากลกำหนดไว้ให้ใช้สีแดงสดนี้บนตัวรถในการแข่งขัน แต่เหตุที่ Ferrari กลายเป็นตัวแทนที่มีสีแดง แม้ว่ารถของทีมอื่นจากประเทศเดียวกันจะใช้สีนี้ นั่นเป็นเพราะว่าความดื้อดึงที่แบรนด์มีมาต่อเนื่อง ความดื้อดึงนี้เองที่ผูกสีแดงกับ Ferrari แบบแยกไม่ออก พอถึงยุค 1990 ก็พบว่ามากกว่า 85%ของ Ferrari ที่เป็นรถถนน ถูกสั่งเป็นสีแดง อีกหนึ่งหัวใจหลักของ Ferrari คือศิลปะแห่งเครื่องยนต์ แต่เครื่องยนต์อย่างเดียวความงามอาจจะไม่เตะตาลูกค้าได้ดีพอ จึงนำมาสู่ความร่วมมือระหว่าง Ferrari กับพินินฟารินาตัวพ่อผู้ก่อตั้ง design house ให้มาออกแบบตัวถังของ Ferrari ให้ รถรุ่นแรกจากความร่วมมือคือ Ferrari 212 Inter ปี 1952 ซึ่งเปิดประตูสู่ยุคทองแห่งดีไซน์ และภายในทศวรรษ 1970 ทางพินินฟารินาได้ออกแบบรถ Ferrari แทบทุกรุ่น ยกเว้น 308 GT4 ที่ออกแบบโดยเบอร์โตเน่ และเป็นพลังที่ทำให้ความโหดของเครื่องยนต์ V12 ถูกห่อด้วยรูปทรงงดงามเหนือกาลเวลา มีโมเดลไอคอนิกหลายตัวที่พินินฟารีนาออกแบบมา ไม่ว่าจะเป็น 275 GTB 1964 365 GTB 4 Daytona 1968 308 GTB 1975 ตลอดจน Ferrari Enzo 2002 และความร่วมมือนี้สร้าง DNA Ferrari มากว่า 60 ปี จนกระทั่งปี 2011 ที่ Ferrari ได้เปิดสตูดิโอดีไซน์ของตัวเองในชื่อ Centro Stile Ferrari อัตลักษณ์ Ferrari สานต่อโมเดลไอคอนิกให้อยู่ตลอดกาล จากการผสมผสานระหว่างวิศวกรรมและศิลปะทำให้กำเนิดรถ 3 รุ่นที่กลายเป็นเสาหลักทางวัฒนธรรมของ Ferrari ซึ่งแต่ละรุ่นสะท้อนด้านต่างๆ ของตัวตนแบรนด์ 250 GTO 1962 ตัวแทนของต้นกำเนิดตำนาน Ferrari เป็นดุลยภาพสมบูรณ์แบบระหว่างรถถนนและรถแข่ง นับเป็นรถที่โด่งดังที่สุดในประวัติศาสตร์ Ferrari เพราะผลิตเพียง 36 คัน และถือเป็นรถที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก เช่นคันปี 1962 ที่ถูกประมูลไปกว่า 48.05 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอีกคันขายแบบส่วนตัวราว 70 ล้านดอลลาร์สหรัฐ จนทำให้ปี 2019 ศาลอิตาลีประกาศให้ 250 GTO เป็นงานศิลปะที่ห้ามทำสำเนา เทสตารอสซา 1984 ตัวแทนของยุค 1980 ที่ผสานระหว่างวัฒนธรรมป๊อปและความหรูหราฟุ้งเฟ้อ โดดเด่นด้วยดีไซน์ลิ่มสุดดราม่า และซี่ระบายอากาศด้านข้างอันเป็นเอกลักษณ์ และยังเป็นตัวแทน Ferrari ในฐานะสัญลักษณ์ของสถานะมากกว่าจะเป็นรถแข่ง F40 1987 ตัวแทนของปรัชญาเอนโซที่ปฏิเสธความหรูหราและความเป็นป๊อปไปอย่างสิ้นเชิง รุ่นนี้โดดเด่นตรงเป็นรถรุ่นสุดท้ายที่เอนโซอนุมัติด้วยตัวเอง ก่อนเสียชีวิตในปี 1988 เป็นดั่งคำประกาศครั้งสุดท้าย และเป็นรถถนนคันแรกที่ทำความเร็วเกิน 200 ไมล์ต่อชั่วโมง ภายในถูกออกแบบให้ไม่มีพรม ไม่มีมือจับประตูปกติ เห็นเนื้อคาร์บอนไฟเบอร์ชัดๆ เพื่อให้ได้ความรู้สึกเหมือนอยู่ในรถแข่งในสนามเลอมังจริง ๆ หลังจาก Enzo Ferrari เสียชีวิตลง เฟียตก็ได้เข้าถือหุ้นเพิ่มเป็น 90%ก่อนจะแยกบริษัทออกไปเป็นอิสระ และส่ง Ferrari เข้าตลาดนิวยอร์กในปี 2015 เพราะทางเซอร์จิโอ มาคิออเน่ CEO ของเฟียตมองว่า Ferrari ไม่ใช่บริษัทผลิตรถยนต์แบบฟอร์ดหรือเฟียตแต่ Ferrari คือบริษัท luxury แบบเฮอร์เมสหรือปลาดา ผลลัพธ์คือ Ferrari ได้การประเมินมูลค่าประมาณ 11,000 ล้านยูโร ตอนที่แยกบริษัท และภายหลังมูลค่าพุ่งขึ้นกว่า 30,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐ และปัจจุบันมีมูลค่าตามตลาดกว่า 75,730 ล้านดอลลาร์สหรัฐ กลายเป็นหนึ่งในแบรนด์รถยนต์ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลก ความทะเยอทะยานของ Ferrari ในยุคหลัง Enzo คือการเป็นแบรนด์ที่ขายประสบการณ์ เป้าหมายไม่ใช่ขายรถให้ได้มากที่สุด แต่คือทำให้รถดูอยากได้ที่สุด ขยาย market ออกไปในหลายประเทศทั่วทุกมุมโลก
และนี่คือเรื่องราวทั้งหมดที่นำมาฝากกันในคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง หากมีข้อผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย ก่อนจากกันในคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานร้อยเรื่องราวด้วยนะครับ และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ